Chimpy chippa's ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นับเป็นช่วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองของธุรกิจ ศูนย์รวมความบันเทิงสำหรับครอบครัวชาวอเมริกัน ร้านพิซซ่าและอาหารที่มีเครื่องเล่นหยอดเหรียญ และการแสดงของหุ่นแอนิเมทรอนิก ดูเหมือนจะเป็นที่นิยมอย่างมากในยุคนั้น ในสหรัฐอเมริกามีร้านในลักษณะนี้เกิดขึ้นมาอย่างมากมาย นับตั้งแต่ความสำเร็จของร้านโชบิตพิซซ่าจนมาถึงร้านชักกี้ชีส ที่เราได้เคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว กระแสความโด่งดังของร้านเหล่านี้ทำให้มีการเปิดร้านในลักษณะเดียวกันตามมาอีกหลายร้าน ยกตัวอย่างเช่น ร้านเฟดดี้แฟตแบร์ที่โด่งดังไปทั่วโลก Chimpy chippa's ก็เป็นอีกร้านหนึ่งซึ่งเปิดขึ้นตามกระแสเฟื่องฟูณตอนนั้น ร้านนี้เปิดขึ้นในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม มีการออกแบบมาสคอตประจำร้านเป็นรูปลิงชิมแปนซี ท่าทางสนุกสนานร่าเริง และแสนซน ถึงแม้ว่า Chimpy chippa's จะมีทุกๆอย่างเช่นเดียวกับร้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ พิซซ่า อาหารที่แสนอร่อย เครื่องเล่นเกมที่หลากหลาย และการแสดงของหุ่นคอมพิวเตอร์แอนิเมทรอนิกที่แสนยอดเยี่ยม แต่ในด้านชื่อเสียงนั้นอาจไม่เป็นที่รู้จักของเด็กๆและคนทั่วไปมากนัก นั่นก็เป็นเพราะว่าร้านนี้ได้เปิดทำการเพียงแค่สามเดือนเท่านั้น แล้วก็มีเหตุที่จะต้องปิดตัวลงไป ในวันที่ สี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม มีหญิงสาวชื่อมิแรนดา ได้ทำการแต่งงานกับชายที่ชื่อว่าซิลเวสเตอร์ ริกบี ทั้งสองอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งมิแรนดาตั้งครรภ์และพบว่ามีบางอย่างผิดปกติ ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ในปีเดียวกัน มิแรนดาเริ่มท้องแก่ใกล้คลอด เธอพบว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เลวร้ายกำลังเกิดขึ้น พลังงานลึกลับบางอย่างกำลังครอบงำจิตใจของเธอ เธอพยายามที่จะต่อต้านและปฏิเสธพวกมัน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่อาจต้านทานได้ ในขณะที่เธอยังคงมีสติสัมปชัญญะ เธอได้เขียนบันทึกลงในกระดาษ เพื่อสื่อสารในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเธอ ให้คนอื่นได้รู้ ก่อนที่จะสูญสิ้นความรู้สึกทั้งหมดไป เนื้อความในจดหมายเล่าว่า ในตอนแรก เธอได้พบกับบางสิ่งที่ดูเหมือนจะเข้ามา เพื่อมอบพรพิเศษให้กับเธอ ราวกับพระเจ้าทรงผู้เมตตา เธอคิดว่าพลังที่เธอได้รับมา คือสิ่งที่ทำให้ลูกของเธอ เติบโตอย่างเข้มแข็ง แต่ในตอนนี้ เธอเข้าใจทุกอย่างแล้วว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นพลังวิญญาณที่หลอกลวง มันเข้ามาอาศัยร่างของเธอ เพื่อเพาะพันธุ์สิ่งที่เลวร้าย มันเติบโตขึ้นในตัวเธอ และตอนนี้เธอใกล้สูญเสียการควบคุมจิตใจของเธอ พวกมันหิวกระหายและต้องการยึดครองโลกใบนี้ และทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ มนุษย์เป็นเพียงอาหารอันโอชะสำหรับมัน อีกหนึ่งเดือนต่อมา วันที่ เจ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มิแรนดาได้ก่อเหตุโศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝันขึ้น เธอใช้อาวุธปืนบุกไปที่ร้าน Chimpy chippa's และได้จับตัวประกันภายในร้านเอาไว้ถึง ยี่สิบเก้า คน โดยกว่าครึ่งหนึ่งนั้นเป็นเด็ก มิแรนดาในขณะนั้นกำลังจะสูญเสียตัวตนให้กับปีศาจที่ครอบงำจิตใจของเธอ ไม่มีใครทราบเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นลงไป หลักฐานที่เกิดเหตุมีเพียงเสียงบันทึกจากโทรศัพท์ที่ผู้จัดการร้านที่ชื่อว่าโรส โทรไปแจ้งความกับตำรวจและรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โรสได้เล่าเหตุการณ์ภายในร้านว่ามิแรนดาเหมือนกับหญิงเสียสติ เธอปิดร้านและขังผู้คนเอาไว้ภายใน ดวงตาของเธอมีสีเขียวเรืองๆขึ้นมา เหมือนกับดวงตาของปีศาจ และเธอก็เริ่มพร่ำเพ้อสาปแช่งถึงเรื่องลึกลับบางอย่าง เธอบอกว่ามีปีศาจในความมืด ต้องการที่จะยึดครองที่แห่งนี้ มันจะดูดกินจิตวิญญาณของมนุษย์ไปจนหมด พวกมันอาศัยอยู่ในที่ที่มีพลังงานด้านมืด พวกมันหิวโหย และมันจะมาแทนที่มนุษย์ หากปล่อยมันออกไป มันก็จะยิ่งสร้างความเสียหายให้แก่โลก จนควบคุมไม่อยู่ และจากนั้นเสี้ยววินาทีก่อนที่มิแรนดาจะขาดจากห้วงจิตสำนึก เธอไม่ยอมปล่อยให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาสิงร่างของเธออีกต่อไป เพื่อปกป้องลูกของเธอและมนุษยชาติ เธอหันปากกระบอกอาวุธปืนเข้าปากของตัวเองและลั่นไกขึ้น จบชีวิตตัวเองลงเพื่อตัดปัญหา ป้องกันไม่ให้วิญญาณร้ายได้สิ่งที่มันต้องการ ในขณะที่เหตุการณ์วุ่นวายกำลังเกิดขึ้นภายในร้านอาหารนั้น ทุกคนต่างก็ตื่นตระหนกและหวาดกลัว มีเสียงเอะอะโวยวายและกรีดร้อง แต่หุ่นแอนิเมทรอนิก Chimpy chippa's ที่อยู่ภายในร้าน ก็ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างแข็งขัน มันเป็นหุ่นยนต์ที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่ในการแสดงและเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้า ดูเหมือนว่าเจ้าหุ่นจะรู้สึกสับสนเล็กน้อย มันหันซ้ายหันขวามองหาลูกค้า พร้อมกับถือถาดวางแฮมเบอร์เกอร์มาด้วย แต่ทันใดนั้นเอง เมื่อสิ้นเสียงปืนจากมิแรนดา และร่างกายของเธอฟุบลงไปกองกับพื้นเสียชีวิต มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น กับหุ่นลิงชิมแปนซีตัวนี้ทันที มันยืนค้างอยู่กับที่ เหมือนเกิดอาการขัดข้องบางอย่าง มันเปลี่ยนไป ดวงตาของมันลุกโชนไปด้วยประกายสีเขียวสะท้อนแสง เรืองรอง เหมือนดวงตาปีศาจ ลักษณะเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับมิแรนดา ใช่แล้ว บางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้ายนั้น ได้เคลื่อนย้ายวิญญาณของมันออกจากร่างของมิแรนดา เข้ามาสิงสถิตอยู่ในหุ่น Chimpy chippa's แทนแล้วในตอนนี้ หุ่น animatronic ที่เคยมอบความสุขให้แก่เด็กๆและครอบครัว บัดนี้มันคือร่างทรงของปีศาจร้ายที่หมายเอาชีวิตของมนุษย์ และขยายอำนาจของมันให้โลกใบนี้เข้าสู่ความมืดมนอย่างที่มันต้องการ หลังจากเหตุการณ์เลวร้ายนั้นผ่านไป ร้าน Chimpy chippa's ก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ลูกค้าที่เคยมารับประทานอาหารและใช้บริการเต็มร้าน ตอนนี้ลดน้อยลงจนแทบจะไม่เหลือ นอกจากข่าวเสียหายที่ทำให้คนหวาดกลัว เรื่องที่มีคนฆ่าตัวตายภายในร้านแล้ว ในระยะหลังๆ มีเด็กๆและลูกค้าหลายราย พูดกันว่า หุ่นชิมปี้ มักมีอาการแปลกๆ มันดูน่ากลัวมากกว่าน่ารัก บางครั้งมันก็ดูเหมือนมีชีวิตจริงๆ และแววตาของมันทำให้รู้สึกขนลุก ในที่สุด ภัตตาคารที่เคยรุ่งเรืองและโด่งดังอย่างที่สุด ก็ไม่สามารถแบกรับต้นทุนเอาไว้ได้ จำเป็นที่จะต้องปิดกิจการลงนับจากนั้น หุ่น animatronic Chimpy chippa's ก็ถูกยกเลิกการใช้งานไปในทันที และได้ถูกย้ายไปเก็บไว้โกดังคลังสินค้าที่ชื่อว่า วิลบิลแวร์เฮาส์ ดวงวิญญาณอันชั่วร้ายที่อยู่ในร่างหุ่น ก็จำใจที่จะต้องสิงสถิตอยู่ที่นั่น ทั้งที่มันไม่ต้องการ แม้ว่าวิญญาณปีศาจนี้มันจะมีความสามารถในการเข้าสิงวัตถุและเข้าสิงมนุษย์ ตลอดจนสามารถชักจูงจิตใจครอบงำความคิด และร่างกายของคนได้ แต่ดูเหมือนว่ามันเองก็มีข้อจำกัดที่ไม่สามารถเข้าไปสิงสู่ในร่างของมนุษย์ทุกคนได้ การเคลื่อนไหวร่างกายและการเดินทาง ถูกจำกัดให้สามารถทำได้ เฉพาะบริเวณใดบริเวณหนึ่งที่มันครอบครองเท่านั้น อีกทั้งมันยังต้องรอร่าง host ที่เหมาะสมกับมันเท่านั้น จึงจะสามารถแทรกดวงวิญญาณของมันเข้าร่างได้ หุ่น Chimpy chippa's ที่ถูกสิงด้วยเงามืดอันชั่วร้ายนั้น จึงทำได้เพียงแค่รอคอยด้วยความหิวโหย มันจมอยู่ในเงามืดอันสิ้นหวัง รอคอยสักวันที่มันจะถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ ซึ่งก็คงอีกไม่นานเกินรอ และเมื่อถึงวันนั้น เป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวของมันก็คือ การล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สิ้นซาก แล้วแทนที่ด้วยประชากรของพวกมันนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของ Chimpy chippa's เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยและก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย